นะกำลังเกิดขึ้นสูงที่สุดในประวัติการณ์นะครับกว่า 300 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว สถานการณ์จนถึงขณะนี้ถึงทำให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปจึงเร่ง ต้องการที่จะให้เกิดสงครามจึงเร่ง ที่ต้องการจะให้เกิดโรคระบาดเพื่อได้ขายวัคซีนและได้ขายอาวุธมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้นะก็มีประเด็นที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศช่วงนี้ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า โอกาสจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ค่อนข้างจะสูงนะฮะมหาอำนาจเล่นกันแรงเลยทีเดียว ราคาน้ำมันทรงตัวหลังจากรัสเซียผ่อนปรน แบนการส่งออกนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำก็มีการปรับลด ราคาน้ำมันตอนนี้ก็กลับมาทรงตัวหลังรัสเซียผ่อนปรนมาตรการแบนการส่งออกเชื้อเพลิงนะครับส่วน Wall Street ปิดบวกทองคำปรับลดนักลงทุนจับตาข้อมูลทางเศรษฐกิจ และความเห็นของสมาชิกคณะกรรมการกำหนดนโยบายเงินเฟด ในช่วงปลายสัปดาห์ ในขณะที่ ต้องถึงมือพี่ใหญ่สหรัฐอเมริกาก็ส่งมอบรถถังแอบรานะครับถึงยูเครนแล้วหวังใช้ทะลวง ฝ่าแนวป้องกันของทางฝั่งรัสเซีย ยูเครนได้รับรถถังประจันบานแอบรามของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อย จากคำแถลงของประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้จากการเคลื่อนไหวซึ่งช่วยเสริมแสนยานุภาพแก่กองบัญชาการของยูเครนในขณะที่พวกเขากำลัง หาทางนะฝ่าแนวป้องกัน ปราการหนาแน่นของทางฝ่ายรัสเซีย นะครับในขณะที่ตาต่อตาฟันต่อฟันรัสเซียก็มีการยกระดับ เอาคืนนะครับขึ้นบัญชีดำล่าหัวประธานศาลโลก รัสเซียเปิดเผยว่าได้ใส่ชื่อบิโอเตอร์ ออฟมันสกี้นะครับประธานศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC ในบัญชีต้องการตัวการเคลื่อนไหวตอบโต้กรณีศาลแห่งนี้ออกหมายจับวลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียข้อกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรสงครามนะครับอย่างไรก็ตามกระทรวงมหาดไทยของรัสเซียไม่ได้ให้รายละเอียด เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่มีต่อออฟมันสกี้นะครับแต่อย่างใด สะเทือนนะฮะเปโตรดอลลาร์สหรัฐอย่างหนักเลย เวเนซุเอลา เชื่อนะครับอนาคตกลุ่มบริกจะคุมตลาดพลังงานมุ่งสู่การลดเงินพึ่งพาของสหรัฐอเมริกา ยวนกินปินโตนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของเวเนซุเอลาคาดว่าการขยายขอบเขตเปิดรับสมาชิกใหม่ของกลุ่มบิกนะครับจะรวมตัวกันของเหล่าผู้ผลิตนะครับและผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่ มอบหนทางสำหรับการมุ่งสู่การพึ่งพานะครับลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ในด้านการค้าระหว่างประเทศนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆที่มีการบีบจีนไม่จบลงง่ายๆมอนเตเนโกรโกรธจัด นะครับ แข่งคนขี้เกียจที่สุดนานเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้แชมป์ การแข่งขันสุดประหลาดนะครับในมอนเตเนโกร มีการค้นหาบ้านพักนักกีฬาที่ขี้เกียจที่สุด พบเห็นผู้เข้าแข่งขันนอนเอื่อยเฉยบนเตียงกว่า1เดือนแล้วจะดูเหมือนว่ามันคงจะไม่จบง่ายๆ เทศกาลคนขี้เกียจ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในมอนเตเนโกรมีเส้นชัยหนึ่งที่พิเศษอย่างมาก คือใครก็ตามที่นอนเล่นอยู่แต่บนเตียง ได้เวลานานที่สุดจะรับรางวัล900 ปอนด์หรือ 1,000 กับ35 ยูโรหรือประมาณ 40,000 บาท ในขณะที่ยูเครนก็กลุ้ม นายกรัฐมนตรีของฮังการียืนยันจะไม่ทำการสนับสนุนยูเครนอีกต่อไปอ้างปมจำกัดสิทธิ ชนกลุ่มน้อย นายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานนะครับแห่งฮังการีประกาศต่อสภาว่ารัฐบาลของตนเองจะไม่สนับสนุนยูเครน ในกิจกรรมระหว่างประเทศอีกต่อไปจนกว่ายูเครนจะให้การรับรองสิทธิของคนเชื้อสายฮังการีในการใช้ภาษาของตนเองได้ภายในประเทศของยูเครน เหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อสิงคโปร์ได้มีการทำลาย ระเบิดยุคสงครามโลกหนักจำนวน100 กิโลกรัม สั่งอพยพคนกว่า 4,000 คน ผู้เชี่ยวชาญด้านเก็บวัตถุระเบิดของกองทัพสิงคโปร์ ทำลายระเบิด ยุคสงครามโลกครั้งที่2น้ำหนัก100 กิโลกรัมซึ่งพบบริเวณไซต์ก่อสร้างแห่งหนึ่ง ส่งผลให้ต้องมีการอพยพประชาชนหลายพันคนออกจากพื้นที่ในทันที นะครับพี่ชายก็ยืนดูน้องสาวของตนเองจมน้ำตายต่อหน้าต่อตา ชายวัย 26 ปีรายหนึ่งถูกควบคุมตัวที่กัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียนะครับ สอบสวนกรณีให้น้องสาวไม่ชัดเจนว่าต่างมารดาหรือมารดาเดียวกันอายุ 4 ขวบจมน้ำเสียชีวิตก่อนหน้านี้ เมื่อช่วงต้นเดือนโดยทำการจับกุมครั้งนี้มีขึ้นหลังจากตำรวจสอบภาพวงจรปิด เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากกล้องวงจรปิดพบผู้ต้องสงสัยเป็นพี่ชายต่างมารดาหรือไม่ต่างมารดายืนอยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำ ตอนเกิดเหตุอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาแค่ยืนดูเหยื่อค่อยๆจมน้ำโดยไม่ดำเนินการใดๆ เพื่อทำการช่วยเหลือน้องสาวแม้แต่น้อยคดีนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนภายใต้มาตรการ 31 ของพระราชบัญญัติเด็กและเยาวชนมาเลเซีย ตาม คำกล่าวหา ปฏิบัติไม่ดีเพิกเฉยละเลยหรือทอดทิ้งเด็กซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ชาวเน็ตถึงกับอึ้ง ประธานบริษัทจีนลงทุนกินสบู่โชว์นะครับพิสูจน์ใช้วัสดุ ซึ่งเป็นวัตถุดิบธรรมชาติไร้สารอันตราย กลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียลมีเดียของจีนเมื่อประธานบริษัทผลิตภัณฑ์ ทำความสะอาดแห่งหนึ่งลงทุนกินสบู่โชว์เพื่อพิสูจน์ว่าสบู่ของเขานั้นใช้วัตถุจากธรรมชาติล้วนๆและไม่เป็นอันตราย คลิปนี้ถูกแชร์เป็นไวรัลนะครับบนแพลตฟอร์ม เว็บเวยปัวนะครับบริษัทหงเหวยนะครับได้เอา ก้อนสบู่ขึ้นมากัดกินจากนั้นก็ดื่มน้ำ ตามลงท้องหน้าตาเฉยนะครับเขาบอกว่ามันไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียง อย่างแน่นอนและเมื่อมันเข้าไปในร่างกายก็จะย่อยสลายเป็นไขมัน และน้ำมันด้วย นะครับในขณะที่เจ้าที่อาวุโสจีนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เกาหลีใต้ ร่วมหารือที่กรุงโซลนะครับเห็นพ้องจัดการประชุมซัมมิตในเวลาที่สะดวก นักการทูตนะครับระดับสูงของเกาหลีใต้จีนและญี่ปุ่น ลงความเห็นพ้องนะครับที่จะมีการจัดการประชุมซัมมิตระหว่างผู้นำของ3ชาติโดยเร็วที่สุดนะครับในวัน เวลาที่ทุกฝ่ายสะดวกตามคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้นะครับ ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในขณะที่ยูเครนมึนฝูงเรือรัสเซียยังสามารถเปิดฉากโจมตีทะเลดำถึงแม้ว่าผู้บัญชาการจะโดน สังหารนะครับเป็นที่ฮือฮาประธานาธิบดีเชเชนสยบข่าวลือโคม่า โผล่สาธารณะ ชมลูกชายวัย รุ่นแข็งแกร่งอย่างพ่อ ทำร้ายนักโทษ สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ข่าวกรองยูเครนเปิดเผยว่าเป็นที่ประหลาดถึงแม้ว่าผู้บัญชาการกองทัพเรือรบของรัสเซียจะโดนสังหารแต่ถ้าว่าฝูงเรือรบรัสเซียยังคงสามารถเปิดฉากโจมตีทะเลดำต่อไป แต่ไร้ระบบเหมือนไก่วิ่ง แบบไร้หัว ผลจากปูตินไม่ได้คุมเองโดยตรง ด้านประธานาธิบดีของเชเชน รามซานนะครับ คาดีลอฟ แสดงตัวต่อสาธารณชนนะออกเปิดปากชื่นชมลูกชาย ผู้ทำร้ายนักโทษเผาคัมภีร์กุรอาน ยืนยันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้จีนญี่ปุ่นแล้วก็ทางเกาหลีใต้นะครับกำลังจะมีการประชุมจับมือกัน ตอนนี้ในฝั่งของเอเชีย กำลังมีปัญหาหลังจากที่สหรัฐอเมริกามีการสนับสนุนทางฝั่งเกาหลีใต้ ในการทำสงครามกับจีน นะครับตอนนี้ระดับการทูตระดับสูงไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น นะครับแล้วก็เกาหลีใต้ตกลงที่จะมีการประชุมหารือกันจับมือกัน เพื่อยุติสงครามและเพื่อยุติความขัดแย้งตอนนี้สหรัฐอเมริกาพยายามสนับสนุนให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นสงคราม ในขณะที่ก่อนหน้านี้จีนก็มีการเตือนอย่างเป็นทางการนะครับว่าการที่มีการยุยงแบบนี้นะครับเอเชียก็จะเกิดสงครามเกิดขึ้นไม่ต่างจากยูเครน นะครับซึ่งมีการซ้อมรบกันหลายต่อหลายครั้งและตอนนี้มีการยิงขีปนาวุธ แล้วก็เริ่มทดลองการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในฝั่งของเอเชียซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าอันตรายอย่างมาก เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจคือกลุ่ม BRICS นะครับที่ประกอบไปด้วยอินเดียนะครับจีนรัสเซียและก็แอฟริกาซึ่งเป็นแกนนำหลัก ความพยายามที่ผ่านมานะครับของแคนาดาที่พยายามจะบีบให้อินเดียออกจากกลุ่มดังกล่าว นะครับซึ่งจะส่งผลทำให้กลุ่มบริกนั้นจะไม่สามารถเกิดความเข้มแข็งได้โดยง่าย นะครับการตั้งกลุ่มบริกขึ้นมา ก็เพื่อที่จะ ลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ และจะสร้างเงินสกุลของตนเองขึ้นมาเรียกว่ากลุ่มบริกนะครับแต่อย่างไรก็ตาม การสร้างสกุลเงินของตนเองนั้นยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้จึงมีการนำเงินของแต่ละประเทศ มาทำการซื้อสินค้าและค้าขายกันเอง ทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาถึง80%นะครับถูกเลิกใช้ประกอบกับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา อังกฤษและก็ญี่ปุ่นกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องและหนี้สาธารณะกำลังเกิดขึ้นสูงที่สุดในประวัติการณ์นะครับกว่า300ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว สถานการณ์จนถึงขณะนี้จึงทำให้ประเทศต่างๆโดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปจึงเร่ง ต้องการที่จะให้เกิดสงครามจึงเร่ง ที่ต้องการจะให้เกิดโรคระบาดเพื่อได้ขายวัคซีนและได้ขายอาวุธมากขึ้นนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานขัตติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา ร เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรงพระเจริญ